955สอบครั้งแรกนะจ๊ะ955
เอ่อ ก็จบวิทยาจุฬาครับภาคเคมีวิศวกรรมตอนนั้นทำลีดจุฬาอยู่ครับตอนปีสี่
อืม
เล่นละครเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาต่างๆครับก็ช่อง3ช่อง9
จอ
LINE TV ทั่วไปครับ
คุณสมบัติขนาดนี้ <laughs> ถูกไหมคะแน่นไหมคะใช่ไหม คนที่ดูก็อาจจะรู้สึกว่า โค้ชก็หน้าขนาดนี้จะไม่ติดปีกได้ยังไงนะคุณสมบัติแน่นมากแต่ปรากฏว่าไปสมัครเป็นไงคะ
ลองเองแล้วมันก็ fail ครับสองรอบรอบแรกแต่ตอนนั้นผมจะเป็น
อืม
feel แบบว่าถามแค่ไหนตอบแค่นั้น
อืม อ่า
ยังไม่รู้ว่าแบบถามอันนี้แล้วค่อยต่อแล้วขายตัวเองมันทำไม่เป็น
อ่า อืมยังไม่รู้ยังไม่เออ
เองก็เลยแบบลองหาที่เรียนดูครับก็
อ่า
ไปสมัครก็ตั้งใจแล้วก็คิดอยู่ตลอดว่าคิดถึงผู้อื่นแบบ
อืม อืม น่ารักมา
เออแล้วมันก็มีความแบบ
ก
giving
เออ
แทนที่จะ taking อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยน่ารักเนาะ
มันก็ไปเอง
เออเนาะคือมาเรียนในวิงใช่ไหม
ใช่ครับ มันก็ทำให้มัน smooth ขึ้นครับใช่
เนาะเรียนในวิงคือสิ่งที่โค้ชสอนคือการแบบคิดให้กับลูกค้าใช่ไหมเนาะเพิ่ม
ใช่ครับ
customer service ให้กับตัวเรา
ใช่ใช่